เขาดาวปีนี้คงไม่มีเธอ เขาดาวปีนี้คงไม่มีเรา เขาดาวปีนี้คงไม่มีเธอเพราะเธอก็ได้มาเทมาทิ้งฉันไป เขาดาวปีนี้คงไม่มีเราก็คงต้องอยู่แบบนี้คนเดียวเรื่อยไป
อ่อ ทุกๆคำที่เธอนั้นเคยบอกฉันบอกบอกตัวเองมาตลอดถึงแม้เธอจะมาหลอกแต่ฉันก็ไม่ว่าอะไรกับเธอหรอกเธอแค่มาหยอกหยอกหลอกหลอกมันทำให้ใจฉันมันตลอด ต่อให้เขาดาวปีนี้ฉันจะอยู่คนเดียวอีกต่อให้จะเหงาเปล่าเปลี่ยวโดดเดี่ยวเดียวดายมากมายสักเท่าไหร่แต่ฉันจะทำใจและยอมรับมันให้ได้อ่อวันนี้มีเธอแล้วเธอทิ้งไปแล้วได้ทำยังไงก็ไม่มีเธอแล้วเคยอยู่เคียงข้างอ้อถึงแม้วันนี้น้ำตาฉันไหลในวันที่เขาดาวแต่คืนนี้ความรู้สึกของฉันจะไม่ดาวจะผ่านมันไปให้ได้แล้วเริ่มใหม่ในปีข้างหน้า ฉันเชื่อว่ามันจะดีกว่านี้แน่นอน
เขาดาวปีนี้ไม่มีเธอนั้นมาคอยปลอบฉันรู้สึกอ้างว้าง ในใจเสมอ
ตั้งแต่เธอได้บอกลายังคงเขียนเป็นทุกทุกบาเผื่อสักวันอยากจะไปสะดุดตาเผื่อสักวันเธอนั้นจะกลับมารับรองว่าจะไม่มีน้ำตาเหมือนมันวานที่มันเคยผ่านมาอยากให้เธอลองให้เฮฮาอย่าไปฟังคนที่บ่นบาบาสัญญาว่าจะไม่เธอทุกคราไอ้ TA'PAN แค่คนธรรมดาทำกะโหลกกะลาก็ไม่มีปัญญาไปดึงเธอลงมาอย่าไปฟังคำพาของที่มาด้านชาขอแค่เพียงเธอกลับมามาเป็นยาขอรักแค่เธอชายคนนี้ก็สัญญา ก็สัญญา
เขาดาวปีนี้คงไม่มีเธอ เขาดาวปีนี้คงไม่มีเรา